มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดชีวิตซุปตาร์เบลล่าราณีออกงานแต่ละทีบอดี้การ์ดรายล้อมไม่ห่างตัวสมเป็นซุปตาร์ระดับประเทศ ทั้งโสดทั้งสวยนาทีนี้ฮอตแบบไม่มีใครมาต้านได้เลยจริงๆนะคะ สำหรับนางเอกสาวซุปตาร์เบลล่าราณีที่กลับมาใช้สถานะโสดได้สักพักใหญ่แล้วค่ะ และตอนนี้การงานของเธอก็ปังสุดๆ คิวยาวแน่นไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นละครพรีเซนเตอร์หรือว่างานโชว์ตัวต่างๆ บอกเลยค่ะว่าปังไม่ไหว งานรุมล้อมไม่ไหวจริงๆค่ะ แทบจะไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งคนที่ perfect มากจริงๆค่ะ งานนี้ต้องขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ แต่ว่าหากเมื่อไหร่ที่เธอมีเวลาว่างก็จะควงแขนคุณแม่แล้วก็คนสนิทไปร่วมทำบุญตามสถานที่ต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าเธอเองสวยและก็ใจบุญด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะได้ออกงานอีเวนต์แบรนด์ดังใจกลางเมืองอย่างศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์มาในลุคชุดสีเขียวเข้ากับเบลล่ามากเลยค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานคึกคักมากๆนะคะ มีแฟนคลับไปรอต้อนรับอย่างหนาแน่นเลยค่ะ พร้อมกับส่งเสียงชมเบลล่าตลอดทางเดิน ซึ่งตลอดทางนั้นก็มีการ์ดรายล้อมรอบตัวนะคะ ดูแลความปลอดภัยของสาวเบลล่าจำนวนมาก สมกับเป็นซุปตาร์ระดับประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ เปิดชีวิตซุปตาร์เบลล่าราณีออกงานแต่ละทีนะคะ บอดี้การ์ดรายล้อมไม่ห่างตัว สมเป็นซุปตาร์ระดับประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ